เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับราคาเนี่ย79 บาท
ว้าว
ไม่อั้นไม่จำกัดเวลากับข้าวตรงนี้คือเราตักได้เองหมดเลยนะครับซึ่งกับข้าวเขาเยอะมากแล้วเมนูคือน่ากินมากนะ FC เรามาใต้เราต้องกินคั่วกลิ้ง signature เลยใช่ไหมครับสุดหล่อโอ้ โหอันนี้ก็เป็น signature FC อันนี้เหลือน้อยด้วยนะเนี่ยแสดงว่าเด็ดจริง ตักไปเนี่ย หุ้ยตัวผัดกระดูกหมูโคตรอร่อยเลยเฮ้ยอร่อยอร่อยมากมันเผ็ดร้อนอ่ะ โอ้ สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผม ว้าววันนี้ครับ FC ผมจะพา FC ทุกคนนะครับมากินบุฟเฟ่ข้าวราดแกงที่มีแบบอาหารไทยแหล่งใต้จากนครศรีธรรมราชด้วยนะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับราคาเนี่ย79 บาท
ว้าว
ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแล้วก็ข้าวราดแกงเนี่ยรู้สึกว่าจะมี60 กว่าเมนู
โคตรเยอะ
แต่ว่าจะเวียนออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีแบบข้าวขาหมูแล้วก็มีข้าวมันไก่เติมได้ไม่อั้นนะ FC
เอ้ย
มีขนมจีนด้วย
วันนี้เลย มีขนมจีนด้วยโอ้โห คุ้มค่าแทนนี้คุ้มค่าอีหลีนะครับ
เฮ้ยพี่เปาพี่เปา
ก็นี่แหละครับเราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ข้าวราดแกงนะครับซึ่งเขาเด่นเป็นข้าวแกงใต้ปะ
ใช่ข้าวแกงใต้
ชื่อว่าร้านอะไรนะเบน
ตักข้าวตักแกง
ตักข้าวตักแกงนี้
ใช่
ปักใต้แต่อยู่กรุงเทพแต่อยู่กินของใต้นี้ อยู่ซอยนวมินทร์74นะครับ FC ครับ
โอ้รู้
ก็ห่างหายไปนานกับบุฟเฟ่ข้าวราดแกงคือถ้าเป็นบุฟเฟ่ข้าวราดแกงทั่วไปเราเคยไปกันบ่อยไปกันประจำแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มันแตกต่างตรงที่มันมีของใต้ด้วยนะเราอยากกินแบบแซ่บๆอยากกินแบบใต้ๆด้วยนะครับผมสำเนียงกูเปลี่ยนไปมาไปเรื่อยเลยตอน
อะไรเนี่ย
คาแม่คุณไว้ส่งคาแม่ดิขอส่งคาแม่หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอส่งคาแม่
อะไรอ่ะ อ๋อปัดเต้ปัดเต้
เอาด้วยไหมเอาด้วย ไปสิอันนี้ถึงหน้าร้านแล้วนะครับอุ้ยที่ร้านคนเยอะมากๆนะเรามากันประมาณตอนนี้ 10:30 นนะครับ FC ยังไม่เที่ยง คนเยอะมากโอ้เต็มร้านเมื่อกี้เราก็แอบมาศึกษาคร่าวๆแล้วนะฮะว่าแบบก่อนจะกินที่ร้านนี้ได้นะฮะ
ครับ
เบื้องต้นเลยเนี่ยคุณเห็นไหม ผ้าป่า
อ๋อต้อง
ต้อง
เข้ามาก่อน
ใส่ผ้าป่าก่อน
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นกินไม่ได้นะเราใส่เลยครับเดี๋ยว FC แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ FC ครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆร่ำรวยตลอดไปครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไม่กินเลยกินก่อน
เสียบตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เราร่วมทำบุญนะไม่มีอะไรสวัสดีครับน้องสุดหล่อสวัสดีครับสุดหล่อชื่ออะไรครับ
หมีครับ
สุดหล่อชื่อหมีหมีเป็นคนใต้ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แพ้ดิของเทียม
แต่กูเนี่ยอะไร ของเทียม พูดกับพี่ภาษาใต้นะ
ได้ครับ
ได้ครับ พี่อยากฟังอันนี้เดี๋ยวถ้าจ่ายเนี่ยคือหัว79 บาท
ใช่ครับ
ไม่รวมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าจ่ายจานเดียวคือได้จานเดียวชุดเดียว
ใช่ครับ
เอาให้ผี10 จานนะให้พี่บ่าว10 จานพี่บ่าวขอ 10เลย
ได้จานเลยไหมครับ
10 ชุดเลยน้องบ่าว ลั่นน้องบ่าวนี่ลอยแรงบ่
ร้อยลายครับ
ลอยลาย <laughs> กูพาเขาไปภาษาอื่น <laughs> โอ้เนี่ยคุณแม่สวัสดีนะครับสวัสดีครับอ๋อนี่คุณแม่นะครับผม เจ้าของร้านเอา10 ชุดโอ้อยู่ <laughs> คนอื่นเวลามาก็จ่ายแค่ชุดเดียวแต่ว่าเราเอา10 ชุดไปเลยนะครับนี่ครับผมสุดหล่อ
เอาไม่เป็นไร
7 8 9โอ้ยไม่เป็นไรคุณแม่
ไม่คิดค่ะ
ใจไม่เป็นไร
ไม่คิดค่ะไม่คิดครับไม่คิดครับไม่คิดครับ
ไม่เป็นไร โอ้ยไม่เป็นไร คุณแม่
ไม่คิดครับ
คุณแม่
ครับ
เก็บตังค์
ไม่คิดครับ
โอ้
เข้าป่าแล้วอะ
เดี๋ยวเราค่อยแอบใจให้เขาทีหลังนะครับผมไม่เป็นไร
ลูกสาวสั่งไว้แล้วว่าไม่คิดค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไปซีครับเดี๋ยวอันนี้เราไปตักข้าวเนาะที่อื่นข้าวราดแกงบุฟเฟ่เนี่ยเป็นไงเราตักข้าวเองใช่ไหมแล้วก็กับข้าวเนี่ยจะเป็นทางพนักงานเขาตักให้แต่ที่นี่
ถูกต้อง เป็นไง
มันบ่แม่นอย่างนั้นนะครับผม
แม่นอีสาน
เพราะว่าที่นี่นะครับผมเราสามารถตักข้าวเนี่ยใส่เองได้เลยครับผมแล้วก็กับข้าวเนี่ยเราตักเองได้
เป็นเหนือแล้ว
ตอนนี้มาเหนือแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเดี๋ยวข้าวเขาจะวางไว้ให้ตรงนี้นะครับผม เรื่องข้าวเนี่ยเรื่องกับเนี่ยก็แล้วแต่คนเนอะบางคนกินข้าวเยอะก็ตักข้าวเยอะได้นะครับที่นี่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะฮะถ้ากินไม่หมดปรับไหมครับสุดหล่อปรับจานละเท่าไหร่ครับ
ปรับละจานละ100 บาทจ้ะ
ปรับจานละ100 บาทนะครับผม
ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่มีใครโดนปรับสักคนเลยครับ
โอ้น้องเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาบังเคยโดนปรับเลยสักคนเลยนะครับผม100มันก็โอ้มันแพงอยู่นะ
ใช่
เราก็ต้องกินให้หมดเนอะเพราะว่ากินเหลือมันก็เสียดายของนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับกับข้าวตรงนี้คือเราตักได้เองหมดเลยนะครับซึ่งกับข้าวเขาเยอะมากแล้วเมนูคือน่ากินมากนะ
นะฮะ
FC คือมองรวมๆเนี่ยมันจะมีประมาณ30 กว่านะครับผมแต่รายอาหารทั้งหมดเขามี60 กว่ารายการซึ่งเขาสลับผัดเปลี่ยนเวียนกันไปนะครับผมเวียนกันมาเวียนกันไปก็เวียนกันมานะครับผม อันนี้ผัดกะเพรานะฮะ นี่เราตักใส่ไปเลยนะครับผม
จะเป็นเขยใต้แล้ววะ
<laughs> แล้วก็นี่ราบิซัน ซึ่งด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นคนตักให้เราเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะตักอะไรมาบ้างนะ
กี่อย่างด้วย
กี่อย่างจริงๆได้หมดเลยนะฮะซึ่งผมก็เนี่ยวันนี้ก็10 จานเนี่ยคุ้มๆนะครับนี่อันนี้ต้องเอานะครับผมเรามาใต้เราต้องกินคั่วกลิ้ง
อันนี้เป็นเมนู signature ครับ
signature เลยใช่ไหมครับสุดหล่อโอ้สุดหล่อบอกว่า
สองอย่างนี้คือ signature ครับ
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
แกงกระดูกหมูครับ
แกงกระดูกหมูโอ้อันนี้ก็เป็น signature FC อันนี้เหลือน้อยด้วยนะเนี่ยแสดงว่าเด็ดจริง ตักไปนี่เวลาตักเราก็ระวังอย่าให้ข้าวเราตกลงไปข้างในนะครับผมเพราะว่าโดนด่าเคยโดนแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราตักเมนูนะแล้วเดี๋ยวให้
ครับผม
FC ดูทีเดียวเลยครับผมอันนี้เมนูแรกครับ
จัดไป
มา
ตักอะไรขนาดนี้เนี่ย
FC ตอนนี้ได้มาครบแล้วคือจานเราเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ายังเหลืออีกประมาณ4ชุด
ใช่
เหลืออีก4ชุดอันนี้เอามาทั้งหมดคือแบบคือโต๊ะมันวางไม่พอนะครับ FC เราก็เลยตักได้มาแค่นี้ก่อนแต่ว่าที่ตักมาถามว่ามันแค่นี้ไหมมันก็ไม่แล้วนะ <laughs> เพราะจานแรกเราที่ตักมาคือแบบ
เป็นโลแน่เนี่ย <laughs> ใช่
มันพูนเลยเนาะ ผมจะบอกว่าหน้าตาเมนูอาหารเขาแล้วกันในราคา79 บาทที่ไม่จำกัดเวลาเนี่ยโคตรน่ากินเลยนะหนังไก่อย่างเงี้ย ไก่ทอดเนี้ย
โอ้โหมาใหม่ๆทอดใหม่ๆเลย <laughs>
กรอบๆมันๆเค็มนิดๆโอ้ยอร่อย แล้วเราเลยกินกันเลยเนาะไม่จำกัดเวลาค่อยๆไปนะวันนี้ เริ่มที่ผัดกะเพราก่อนเลยครับ รสชาติผัดกะเพราเนี่ยกลางๆไม่ได้โดดแบบใต้ๆแบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เรามาลองลาบอีสานบ้าง ลาบอีสานก็เค็มเปรี้ยวเผ็ดอันนี้เข้มข้นมานะเริ่มดุดัน
เขาบอกว่ามันจะค่อยๆมา
แล้วก็ที่ร้านนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าโซนน้ำพริกกับผักสดเนาะอยู่ตรงกลางร้านสามารถตักเองได้ก็มีน้ำพริกกะปิพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผักสดเราไม่เอามานะครับ คั่วกลิ้งนี่น้องบอกว่า signature ป่ะ
ใช่
เครื่องคือหอมมากรสชาติชัดเจนครับเผ็ดเค็ม ชัดเลย
เริ่มมาถึงละใต้ละ
ไส้กรอกน่ารัก เอามาตัดหวานนิดนึงนะ
อ่า
เฮ้ยอร่อยนี่อันนี้เขาว่านี้ขายดีเหมือนกันไม่ใช่ขายดีคนตักเยอะ เป็นกระดูกหมูผัดเครื่องแกงใต้อะ
อ่า
ลอง อุ้ยตัวผัดกระดูกหมูโคตรอร่อยเลย
ถึงว่า
เฮ้ยอร่อยอร่อยมากมันหอมเครื่องมันเป็นพริกไทยมันแบบมันเผ็ดร้อนอ่ะ
นะฮะ
โอ้ โหแล้วหมูโคตรดีอ่ะนุ่มมาก
อืม
ถ้าใครกินนะวันนี้ตักนะกระดูกหมูอ่ะอร่อยจริง
ลุ้นดวงเอานะว่า
เฮ้ยอร่อยครับ
อ่า
เฮ้ยผมชอบจริง
เออ
เมนูแรกแม่งเอาอ่ะ
จัดได้
โอ้ อันนี้เป็นน้ำซุปข้าวมันไก่
อ่าฮะ
คือผมจะบอก FC ว่าไอตัวข้าวมันไก่นะครับผมเขาจะสลับกับข้าวขาหมูมันจะเป็นเมนูพิเศษมีวันละหนึ่งอย่างนะครับอันนี้แล้วแต่เขาสลับเนอะแต่วันนี้เรามาตรงข้าวมันไก่
อ่า ใช่ ถูกต้อง
โหทำไมไม่มาตรงข้าวขาหมูวะ79 บาทอ่ะมันต้องข้าวขาหมู
ฝันร้ายของร้านเลยเขาเรียก
ตอนนี้คือแบบกินเข้าไปผมร้อนคอนะ
<laughs> เครื่องแกงใต้
คือมันเข้มข้นมาก เก็บไว้กินสุดท้ายอ่ะ
ชอบ อ่าฮะ
อันนี้ชอบจริงนะ ช่วยที่สุดว่ะชอบนะฮะหนึ่งจานไปแล้ว อันนี้ก็เป็นผัดพริกแกงลูกชิ้นอย่างเงี้ย นะครับลองดู ผมชอบรสชาติเขาว่ะแล้วข้าวเขาว่าดีนะข้าวไม่แห้งไม่แข็ง
อืม
ข้าวดีมาก เนี่ยผัดมะเขือแบบนี้นะนี่มะเขือหมูสับเนาะ อันนี้ก็น่าจะเด็ด ผัดมะเขือน้องมีความนุ่มนวล
นุ่มนวล
น้องมีความเซ็กซี่
เอา
เบาๆมีความขี้เล่นนิดๆ
เหมือนไม่ใช่รีวิวอาหารนะ เหมือนรีวิวอ่างไปอ่าง
โดยเฉพาะฟักทองเนี่ยน้องจะมีความขี้อ้อน
<laughs> นี่
หนึบๆหน่อยๆ
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยอร่อยว่ะ
อ่า
แนะนำว่าใครที่มากินอ่ะถ้าตักไอตัวที่มันเผ็ดมาตักพวกที่มันเป็นรสชาติกลางๆหวานๆมาผสมก็ได้นะไม่งั้นเผ็ดจริงนะดูดันนะ
อ่า
โอ้ที่ร้านคนก็เยอะมากเลยนะ
ใช่
นี่ยังไม่11 โมงเลย FC ครับ
เต็มตลอด
ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเที่ยงเนี่ยจะขนาดไหน
มีคิวนะคิดว่า
นั่งรอจริงเหรอ
จับบัตรคิวใช่ ไปอีกหนึ่งว่าครบ
สำหรับ FC ที่แบบว่าเคยเจอปัญหาเวลาไปกินข้าวราดแกงอะที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ
อืม อือฮึ
บางทีเราตักข้าวเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยพนักงานตักกลับให้น้อย
อ่า
ร้านนี้หมดเลยมึงตักเองหมดเลย
อ่าฮะ
คุณอยากกินอะไรคุณตักได้เลยนะครับ
กินให้หมด
ตักได้ไม่อั้นกินให้หมดพอไม่หมดก็จานละ100 <laughs> แต่ยังไม่มีใครเคยโดนปรับนะ
อ่า
วันนี้
กี่จานเนี่ย
เคสแรก
<laughs>
เดี๋ยวเป็นกรณีศึกษาให้นะ เราลองกินนี่ไหมผสมกับน้ำพริกกะปิหน่อยนี่ กับผัดเห็ดนี่ โอ้
พี่กะปิเป็นไง
โห พริกกะปิอร่อยมากหอมๆเลยครับ
เอาแล้ว ไม่น่าพอแล้วล่ะ
เพิ่มให้หน่อยครับผมครับ
นั่น
เด็ดเลยอันนี้เด็ดเลย อันนี้ก็เมนูแบบเหมือนเป็นเส้นผัดลูกชิ้นอ่ะเหมือนเส้นกรอบที่เขาใส่บนราดหน้าที่เขาทอดกรอบๆอ่ะ
อ่า
ประมาณนั้น
โซบะหรือเปล่า
อือหือ อือหือ เป็นอย่างนั้นบ้าไปแล้วเป็น
ผัดซีอิ๊ว
อันนี้คือผัดซีอิ๊วใต้เหรอ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ เขาเรียกว่าผัดซีอิ๊วใต้
ใช่ ใช่เหรอ
ลองเสิร์ฟลองเสิร์ฟ
อันนี้เดี๋ยวเสิร์ฟให้ อ่าดูสิ
ผัดซีอิ๊วใต้เนี่ยก็เค็มๆมันๆ
อ่ะฮะ
อุ้ยเขาไม่ได้พูดเล่น นี่
เอ้ยเองไอ้เว
เขาไม่ได้พูดเล่น เรื่องจริง
อ๋อ
เอ้ยผัดซีอิ๊วใต้เฮ้ยแปลกอันนี้ไม่เคยกินโอ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะเรียกว่าผัดซีอิ๊วใต้
นั่นแรกนึกว่าโซบะ อ่าอ่าอ่า
มีเหลืองผัดซีอิ๊วใต้
หวานซาแล้ว
ลองเป็นขนมจีนไหมขนมจีนเนี่ยเขามีสองน้ำมันมีกะทิธรรมดากะทิได้
อ่ะฮะ อืม
นะครับผม
สีอะไรนะ
กะทิใต้
อ๋อโอเค
นะกะทิใต้ก็จะแบบเหลืองๆอ่ะ
อ่าแต่เขาเคลมว่าจัดจ้านมากนะ
จริงเหรอ
คำเตือน
โอ้โห
<laughs> รู้เรื่อง
เลยครับวันนี้ดุดันมาก เข้มข้นเลยอ่ะ โห มันให้ความหอมตัวพริกแกงอ่ะแล้วมันเผ็ดร้อนนะฮะเผ็ดร้อนแรงนะ โอ้ย เลยน้ำหวานขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
มาเท่านี้
เท่านี้ ออกไป ออกไปกี่บาท <laughs> ขวดกี่บาท
ขวด25 บาท
25 บาทโอเค ขวดเท่านี้นะครับ25 บาท โอ้ยสดชื่น ว้าวเกือบลืมบอก 79เนี่ยไม่ได้รวมเครื่องดื่มนะ
ว่า ใช่ฮะ เราอะตังค์เยอะมาก
ขนมจีนหมดไปแล้วลองข้าวมันไก่อะ
เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษของวันนี้คือข้าวมันไก่นะครับผมนี่ซีหวานไป
ใช่
แล้วก็นี่ปึ๊บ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 
ใช่
โอ้ลองข้าวมันไก่นะข้าวมันก็เป็นข้าวมันเลยนะ
ให้เป็นข้าวอะไร
เออ
ข้าวกู
อ๋อ
อุ้ย ทำไมอ่ะ
เป็นไงฮะ
ใช้ได้ ส่วนตัวมองว่าเมนูพิเศษผมว่าถ้าเป็นข้าวขาหมูอะน่าจะเด็ดแต่ข้าวมันไก่เนี่ยผมยังรู้สึกว่าแบบ
เอามากินเสริม
คือถ้าให้เลือกข้าวมันไก่กับข้าวแกง
อืม
ผมกินข้าวแกงดีกว่า
อืม อ่า
แต่ถ้าเป็นข้าวมันหนังไก่ไม่แน่ เนี่ย นี่ข้าวมันหนังไก่ทอด
<laughs> ได้แล้ว
เอาอีกแล้ว
ถ้าวันไหนมีข้าวมันไก่กินกับหนังไก่
อ่า
สุดยอด
เรามาคิดเมนูให้
ใครที่แวะมากินร้านนี้
อืม
บอกตรงว่าไม่ต้องรีบค่อยๆกินไปเรื่อยๆเขาไม่ได้จำกัดเวลานะครับ
ห้าจานไปละ
ผมบอกว่าของทอดเขาอร่อย อันนี้เห็ด
โอ้โห ปลาทู
โอ้เห็ดอร่อยมากเห็ดทอดหนังไก่ทอดโคตรดี
อยากได้ผงชีสเลย
น่ามีผงชีสด้วยเขย่าแม่ง อันนี้ก็เป็นเขียวหวานไก่นะครับผมเขียวหวานไก่นี่ <coughs> โอ้
อ่า
ใต้ปะ ไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้ไงว่าเขียวหวานไก่ใต้กับปกติมันต่างกันยังไงเพราะมันก็ไม่ได้เผ็ดไงมันเหมือนเขียวหวานปกติอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบผักกาดขาวกับดอกหอมนะครับเราใส่น้ำพริกกะปิไปอย่างเงี้ย
อ่าเพิ่มรสชาติ
น้ำพริกกะปิเขาดี อร่อยว่ะ คือร้านนี้ให้เลือกพริกน้ำปลากับน้ำพริกกะปิผมเลือกพริกกะปิ
อ่า
สุดยอด เห็ดทอดโคตรดี ร้านมันเยอะมาก
เริ่มแล้วเริ่มวุ่นวายแล้ว
ผัดวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
<laughs> ไม่อั้น โอ้ยจานโคตรหนักเลยตัวนี้นะครับจะเป็นผักกาดดองผัดไข่นะฮะแล้วก็เป็นไก่ผัดขิงเนาะแล้วก็ผัดบวบ
อ่ะฮะ
ไข่พะโล้ลงไปอันนี้ไม่อั้นนะกี่ฟองก็ได้นะครับ
ถ้าปกติ
เราตักมายันรากอ่ะ คิดดู
<laughs> เอาลากมาด้วย เอามาทำไมก่อน
<laughs> เราตักมายันรากคุณผู้ชมครับพนักงานไม่ต้องเราจะกินราก เดี๋ยวหาว่าตักมาเล่นไม่กินอีก กินแม่ง ไม่น่าตักมาเลยกู
<laughs> อ๋ออยากได้เพิ่ม
ไปตักข้าวมาสองคนเนี่ยสองสาว
อ๋อนึกว่าจะเอาเพิ่ม
เอ้ยผมเผื่อแล้วผมเผื่อทุกคนแล้วคือเราอาจจะกินไม่ถึง10
<laughs> อ๋อ
จาน <laughs> แต่ปริมาณมันเกินไง เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้สองสาวเขาจะเลือกเมนูไหนผมว่าไอ้ผัดกระดูกหมูต้องมาถ้ายังมีนะ
ถ้ายังไม่ใช่
อร่อยมาก
อ๋อไปนั่นเข้าแล้ว
มาเลยครับผมมาเลยฮะฟู น้องครีมเนี่ย
อะไร
ผัดดอกหอม
ใช่
ลาบ
ใช่
ไส้กรอก
ใช่
ไก่พริกแกงปะ
ใช่
แล้วก็เห็ดทอด
เห็ด วุ้นเส้นมันน่ากินอ่ะ
อันนี้ของเบนมีอะไรบ้างครับ
มี
มะละกอ
ไม่ใช่มะละกอ
อันนี้ผัดมะละกอ
ฟักทอง
ไม่ใช่ฟักทอง
นะครับผม <laughs> อันนี้เป็นผัดมะเขือเนอะ
อ่า
แล้วก็ฟักทอง
อ่า
ไส้กรอกเอ้ยไส้กรอกเหมือนกันเลยว่ะแล้วก็เป็น
ไส้กรอกน่ากิน
ส้มตำเหรอ
กรอบๆแล้วก็ส้มตำเหรอส้มตำมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่มะละกอดอง
เอาเหรอ
มะละกอดอง
เอาไว้กินกับขนมจีน
เอ้าอยู่ตรงไหน มีด้วยเหรอตรงผักเหรอ
มี
อ๋อเขาปิดไว้ไม่เห็น
เห็นมีช่วงหนึ่งที่ไปคุยกับหนุ่มใต้เรื่องจริงปะ
เดี๋ยว
ไม่จริง
อ๋อไม่จริง
เฮ้ยคิดนานนะ
ก็สาวใต้พี่อ่ะ
แล้วมะละกอนี่เป็นไงไหนขอลองชิมเลย
อ่า
ก็เป็นมะละกออ่ะแต่มันดองมามันจะคล้ายๆแบบ
กิมจิเหรอ
ไม่กิมจิคล้ายหัวไชเท้าดอง
มาอีกแล้ว
เอาแล้ว
นี่ไงสาวใต้ไง
เออเนี่ยโดนรับนะ
สาวใต้เขามารอกูเลย <laughs> หัวไชเท้าดองใช่เหมือนที่
อ๋อ กระดูกหมูหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้จริงเหรอดูหมูหมดเหรอ
จะกินซะหน่อย
โคตรเด็ดบอกเลย ที่ร้านมีของหวานด้วย
ใช่
มีครับผม
แต่ว่าเป็นไอติมนะ
ครับผม
ซื้อแยกใช่ไหม
ใช่
ซื้อแยก
ไม่รวมบุฟเฟ่ต์เหรอ
ไม่
ไม่ ให้เขาได้กำไรเถอะ
ดูก่อนนะเดี๋ยวมา
ไม่เอาหนังไก่มาให้ด้วย
ได้
ไม่หมดเลย
หมดหมด
เอา
อย่าโกรธพี่นะ
หนังไก่อ่ะ
คนดีมันเหลืออยู่แค่นี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่คนเยอะมากอันนี้พี่ไปแบบหน้าด้านตักมานะ
น่าจะ
ตักมาแบบที่เหลือ ชิ้นเกรงใจอ่ะคนเยอะมากรู้สึกว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอแบบเนี้ยแบบร้านข้าวราดแกงแล้วคนแบบเยอะมากนะ
อาจจะด้วยความที่ว่ามันแปลกใหม่ตรงที่ว่าเป็นใต้
มีใต้ผสมเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วราคาไม่แพงอ่ะ
อ่า
โห เอาเรื่องนะ โอเคครับ FC วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าร้านเขาเนี่ยคนเยอะมากจริงๆแล้วก็โต๊ะไม่มีแล้วนะครับก็รู้สึกเกรงใจตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วด้วย
ใช่
อีก30 นาที
ครับผม
ผมว่าเราอาจจะต้องรีบกินแล้วก็รีบมูฟมันก่อนนะฮะก็สำหรับใครที่อยากตามมากินตักข้าวตักแกงนะอยู่แถวเกษตรนวมินทร์
ถนนนวมินทร์
ถนนนวมินทร์
ใช่
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุด 8:30 นถึงบ่าย 3:00 น
ใช่
ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวแนทแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะแล้วก็อย่าลืมตามมากินนะครับผมใครตามมาแล้วก็บอกผมหน่อยว่าผัดกระดูกหมูนะอร่อยไหม
อืม
ตักเยอะกินแทนผมที
อ่า
มันหมดแล้ว จัดไปครับบางร้าน คนใต้บอ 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 คนใต้บอ
ไม่ถามคนใต้เปล่า
คนใต้บอ อันนี้เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์คุณป้าเก็บตังค์ผมเถอะเกรงใจ นะ
ไม่เอาลูกสาวสั่งไว้แล้ว
งั้นผมใส่ทำบุญนะงั้นผมใส่นี่นะไม่เป็นไรครับใส่ให้มันครบ
พอแล้ว
ใส่ให้มันครบ
พอแล้วค่ะขอโทษทีนะที่ว่าไม่ ได้
อ๋อไม่เป็นไรคนเยอะจริงครับที่ร้านคนเยอะมากนะ FC
ขอโทษมากๆ
ไม่เป็นไรเลยครับขอบคุณนะครับคุณป้า น้องหมีครับวันนี้ขอบคุณมากครับสุดหล่อ
ครับ
นี่พี่ให้ทิปไปซื้อขนม
ขอบคุณครับ
ทุนการศึกษา
ขอบคุณมากครับ
ขอป้าแต่ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับได้
รูปละ500
เอารูป500ครับ
พอดีเลย
พอดีเลย
ครับ
อันนี้เราถ่ายจริงนะ ไม่พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น มาเลยครับ มาเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ อ้าวมีคนมาเรียกเราแล้วได้เวลากลับชลบุรีดีกว่า
ไม่ต้องขับรถเอง
ไม่ต้องขับรถด้วย นั่งไปเดี๋ยวรอเขายูเทิร์นมารับนะครับ